ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เรา จะมาดูนะครับตัว Infrared Sensor นะครับ เพื่อที่เราจะใช้ ตัว Infrared เนี่ยนำมาใช้วัดในเรื่องของความเร็ว ความเร็วของใบพัด ความเร็วของมอเตอร์นะครับ เราจะใช้ตัว Infrared Sensor มาวัดความเร็วมอเตอร์นะครับ ในหลักการทำงานของตัว Infrared นะครับ มันก็จะมีตัว เขาเรียกว่าตัว เซนเซอร์ของเขาที่เป็น ตัวส่งกระแส ส่งตัวไฟอินฟราเรดยิงไปที่วัตถุนะครับ ยิงไปแล้วก็ยิงกลับนะครับ ถ้าเกิดว่า detect วัตถุเนี่ย ก็จะ ให้ค่าเป็นศูนย์ ถ้าไม่เจอวัตถุก็จะให้ค่าเป็นหนึ่งนะครับ ระยะของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ระยะของตัวอินฟราเรดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามี อะไรมาบังเขาในระยะรัศมี ยี่สิบ เซนเนี่ยเขาก็จะ ส่งกระแสไฟฟ้านะครับ ส่งกระแสไฟฟ้าเข้า เป็นสัญญาณไฟฟ้าเข้ามาที่บอร์ดนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรมาบังเขาก็จะส่งกระแสไฟฟ้าเป็นศูนย์ ถ้ามีก็จะส่งกระแสไฟฟ้าเป็นหนึ่ง ลักษณะการทำงานของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการต่อนะครับ เราก็จะใช้ตัว ไอ อาร์ <coughs> sensor ต่อเข้ากับบอร์ด Uno Arduino Arduino UNO อาร์ สาม นะครับ เข้ากับตัวขา อาร์ สอง นะ ส่วนโวลต์กับ ground ใช้ ห้า โวลต์นะครับ หรือใช้ สาม โวลต์ก็ได้ แต่ผมเลือกใช้ ห้า โวลต์ เพราะว่า มันต่อเข้ากับ ground ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ตัว แอล ซี ดี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ทำมาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็จะมี ground วี ซี ซี เอส ดี เอ นะฮะที่เป็น Data แล้วก็ เอส ซี แอล ที่เป็น Clock นะครับ ตัว เอส ซี แอล กับ เอส ดี เอ เนี่ย ถ้าตัวบอร์ด ถ้าเขา ถ้าบางบางท่านไม่มีตัวนี้นะครับ ไม่มีตัว เอส ดี เอ กับ เอส ซี แอล ในในบอร์ดเขาก็จะต่อกับ เอ สี่ เอ ห้า นะครับ ตัว เอ ห้า ก็จะเข้ากับ เอ ซี แอล ตัว เอ สี่ ก็จะเข้ากับ ตัว เอส ดี เอ ที่เป็นขาอนาล็อกนะครับ แล้วก็โวลต์ วี ซี ซี ground ก็จะใช้ ห้า โวลต์นะฮะ <coughs> ลักษณะการต่อตามนี้เลยนะครับผม ส่วนตัว วิดีโอนะครับ ถ้าเกิดวิดีโอที่ท่านที่สนใจจะ ศึกษาในเรื่องของ รายละเอียดนะครับ ลงไปอีกนะครับ เพราะว่าผม จะทำคลิปในลักษณะที่สรุป สอนแล้วก็สรุปถ้าเกิดว่าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็เข้ามา ที่เว็บไซต์นี้นะครับ instructable dot com simple ขีด motor ขีด speed ขีด tester tachometer นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ โอเคนะครับ แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ลิงก์นี้ ลิงก์นี้ แล้วก็ ตัว วิตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น จะเป็นการต่ออุปกรณ์จริง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูการต่ออุปกรณ์จริงนะครับ พร้อมกับ test เลยนะครับ ก็อธิบายโค้ดสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้เราอยู่ที่ Arduino Arduino Uno นะครับ ก็ เลือกบอร์ดเป็น Arduino Uno นะฮะ <coughs> COM เป็น COM หกนะครับ แล้วก็ดูว่าต่อด้าน ด้านล่างขวานะครับ Arduino Uno ต่อเข้ากับ COM หกเรียบร้อยแล้วนะครับ โค้ดก็ตัวนี้จะแปะไว้ในให้ใน description นะครับ โค้ดตัวนี้จะไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับโค้ดที่เขาทำนะครับ แต่ว่า ก็จะคล้ายๆกัน นะฮะ ไม่แตกต่างกันมาก เพราะว่าการทำงานของโค้ดของ ตัวโค้ดเนี่ยจะมีส่วนที่สำคัญอยู่นะครับ ก็คือขั้นแรกให้เราต่อ ต่อตัว แอล ซี ดี ให้ใช้งานได้ก่อนนะครับ ต่อ IR sensor ให้ใช้งานได้ก่อนนะครับ แล้วลอง test ดูว่า IR sensor เปลี่ยนค่าจาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง ไหม หรือ หนึ่ง เปลี่ยนค่าจาก หนึ่ง เป็น ศูนย์ ไหมนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเช็คนะครับ ในเรื่องของ ตัววัดรอบมอเตอร์นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์จริงนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปโค้ด ในส่วนที่เป็นหลักที่สำคัญนะครับ ก็จะมี ค่าตัวนี้นะครับ ค่า พี พี อาร์ ก็จะเป็นค่า คงที่นะครับว่าเราใช้ใบพัดกี่ใบนะครับ พี พี อาร์ ก็คือ สาม เราใช้ใบพัด สาม ใบ นะครับ Volatile จะเป็นค่าตัวแปรที่เป็นเคาน์เตอร์ในลักษณะที่ว่า คือตัวแปรตัวนี้เดี๋ยวผมอธิบายไว้ในตัว document แล้วนะฮะ ใน document ตัวนี้นะ Volatile ก็จะเป็นเปลี่ยนแปลงได้นะครับ โดยที่ โปรแกรมไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ในเรื่องของ interrupt อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็คือ compiler จะไม่พยายาม พยายามโดย compiler เนี่ยจะเก็บค่าของตัว counter ไว้ใน cache นะครับ ตัวแปร counter ไว้ใน cache หรือ register นะครับ แล้วก็ตัวค่าที่เก็บไว้เนี่ยจะไปอ่านค่าจากหน่วยความจำนะครับ หน่วยความจำจริงทุกครั้งจะไม่เก็บไม่อยู่ใน register หรือไม่อยู่ใน cache นะครับ unsigned ก็คือค่าที่เป็น ค่าบวกนะครับ ไม่มีค่า จะเป็นค่าบวกเสมอนะครับ ไม่มีลบไม่มีค่าอะไรจะเป็นบวก ถ้า มอเตอร์หมุนไปทางขวาก็จะเป็นบวก มอเตอร์หมุนไปทางซ้ายก็จะเป็นบวกนะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะเป็น ค่าตัวเลขจำนวนเต็มที่ไม่มีเครื่องหมายนะครับ Unsigned long current mil ตัวนี้ก็จะเป็น millis นะฮะ millisecond นะครับ หน่วยเป็น millisecond ก็คือ millisecond จะเป็น หนึ่งส่วนพันวินาทีนะครับ เราจะใช้ในเรื่องของการจับเวลานะฮะ ส่วนตัวโค้ดจริงตัวนี้นะครับ ก็ในส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของการ include library ที่เป็นตัว liquid crystal นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงตัว library liquid crystal ก็ให้ลงก่อนนะครับ วิธีการลง library ก็ไปที่ Sketch include library manage library แล้วก็มาที่ตัวมาที่ตัว liquid crystal นะครับ แล้วก็พิมพ์ในช่องค้นหาเนี่ยพิมพ์ liquid crystal ไอ ทู ซี แล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ไอ อาร์ sensor เป็นขา สอง นะครับ voice แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวแปรที่ใช้อ่านค่าตัว ไอ อาร์ sensor นะครับ จุดสำคัญอีกอันนึงก็คือตัวฟังก์ชันที่ใช้ในการ interrupt นะครับนี่ฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชัน attach interrupt นะครับ attach interrupt นะครับ ก็ตัว attach interrupt ก็จะมีตัว พารามิเตอร์ที่จะเป็นหลายสี่ สี่รูปแบบนะครับ จะมีค่า low มี change rising falling high นะครับ ก็คือเราจะมักจะใช้ถ้าเป็นการวัดรอบความเร็วมอเตอร์ เรามักจะใช้ตัว rising กับ falling นะครับ ตัว rising ก็คือเปลี่ยนจาก low เป็น high เปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่ง ตัว falling ก็คือจากหนึ่งเป็นศูนย์หรือจาก high เป็น low นะครับ มาดูโค้ดจริงกันนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ เราสร้างตัวแปรเก็บเคาน์เตอร์ขึ้นมานะครับ เป็น volatile แล้วก็สร้างตัว อาร์ พี เอ็ม นะครับ เป็น เป็นจำนวนจำนวนเต็มบวกนะฮะ สร้างฟังก์ชัน interrupt ขึ้นมานะครับ ไอ อาร์ interrupt ให้เป็นตัวนับเคาน์เตอร์นะครับ ส่วน void setup เราก็จะประกาศตัวฟังก์ชันตัวนี้ไว้นะครับ <coughs> attach interrupt ตัวนี้ input นะครับ การทำงานของ attach interrupt นะครับ ก็ถ้า ไอ อาร์ detect detect เป็นหนึ่งนะครับ หนึ่ง นี่ก็คือ ไอ อาร์ เจอตัวใบพัดใช่ไหมครับ แล้วก็พอใบพัดใบที่หนึ่งผ่านไป มันก็จะเป็นช่องว่างระหว่างใบพัดใบที่หนึ่งกับใบที่สองก็จะเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งก็คือใบพัดใบที่สอง แล้วก็เป็นศูนย์ก็คือใบพัดใบที่สองผ่านไปจะเป็นช่องว่างระหว่างใบพัดใบที่สองกับใบที่สาม เจอใบพัดใบที่สาม แล้วก็ผ่านไปนะครับ ก็จบประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งรอบนะฮะ การทำงานของตัว attach interrupt ก็คือตัวนี้จะไปดึงจะไปเช็คตัวที่ขาขา ไอ อาร์ sensor ก็คือขาเบอร์สองนะฮะ แล้วก็เมื่อเช็คขามีสัญญาณ interrupt มาที่ขาเบอร์สองก็จะไปทำตัวฟังก์ชันตัวนี้ไปเรียกไปเรียกฟังก์ชันตัวนี้เมื่อเรียกฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมาเคาน์เตอร์ก็จะบวกไปหนึ่งที แล้วก็ falling นะครับ falling ก็คือค่าในลักษณะที่จากหนึ่งมาเป็นศูนย์นะฮะ ที่เราได้ทบทวนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากหนึ่งเป็นศูนย์หรือจากศูนย์เป็นหนึ่งอันนี้คือจากหนึ่งเป็นศูนย์เป็นค่า falling อันนี้ก็คือตัวนี้ตัวหนึ่งเป็นศูนย์ สามครั้งคือใบพัดสามใบ เพราะฉะนั้นตัว ไอ อาร์ interrupt จะถูกเรียกสามครั้ง ไอ อาร์ interrupt ถูกเรียกสามครั้ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ counter จะเป็นอะไรฮะ counter ก็จะเป็น มีค่าเท่ากับเท่ากับสามนะฮะ หรือถ้าเราใช้ตัว rising ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง อย่างนี้ ค่าก็จะไม่แตกต่างกันมากนะครับ เพราะว่าตัวในหนึ่งรอบเนี่ยตัว falling ก็จะมี สาม จะมี สาม จะมีเลขหนึ่ง สาม ค่า มีเลขศูนย์ สาม ค่า ตัว rising ในหนึ่งรอบก็จะมีเลขศูนย์ สาม ตัว เลขหนึ่ง สาม ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นค่าจะไม่แตกต่างกันมากระหว่างการใช้พารามิเตอร์กับตัว falling กับตัว rising ในกรณีนี้นะครับ ส่วนในกรณีอื่นก็ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะ counter เท่ากับสามนะครับ เพราะฉะนั้น ในรอบที่สองนะครับ อันนี้ counter ก็จะเป็น หก เห็นไหมฮะ จะเป็น หก ก็คือ สาม ก็นับไป สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นในรอบที่ สาม ตรงนี้ก็จะเป็น เก้า นะครับ ตัวนี้ผมผมลบไปแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะงงนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น cycle นะฮะ cycle หนึ่ง cycle หนึ่ง หนึ่งรอบนะครับ counter จะเป็น สาม cycle สอง แล้ว counter ก็จะเป็น หก cycle สาม counter ก็จะเป็น เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจับใน หนึ่ง วินาทีนะครับ เราจับค่าใน หนึ่ง วินาที หนึ่ง หนึ่ง second ใน หนึ่ง second นะครับ สมมุติว่าเราจับค่า หนึ่ง หนึ่ง วินาทีเนี่ย มันได้เคาน์เตอร์เป็น เก้า นะครับ เราจะหาจำนวนรอบต่อนาที เราก็นำ เก้า มาหารด้วยใบพัดใช่ไหมฮะ ใบพัดมี สาม ใบนะ ใบที่ หนึ่ง ใบที่ สอง ใบที่ สาม ก็หารด้วย สาม ก็จะเป็น หนึ่ง รอบ แล้วก็คูณด้วย หกสิบ ก็จะเป็นจำนวนรอบต่อวินาทีเป็นเป็น round per minute นะครับ ค่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เคาน์เตอร์นะฮะหารด้วยจำนวนใบพัดนะฮะแล้วก็มาคูณกับค่าที่เป็น หกสิบ วินาที เพื่อที่จะทำให้ อาร์ พี เอ็ม เป็นหน่วยเป็นต่อ หนึ่ง นาทีนะครับ วิธีการก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันตัวจับเวลานะครับ จับเวลา หนึ่ง วินาทีนะ ถ้าครบ หนึ่ง วินาทีคือ หนึ่งพัน millisec นะครับ ก็จะ <coughs> ให้หยุดการหยุดการ detect interrupt แล้วก็เอานำค่าตัว counter เนี่ยมาหารกับจำนวนใบพัดแล้วก็คูณกับ หกสิบ เพราะฉะนั้นจะได้เป็นรอบต่อวินาทีนะครับ แล้วก็เริ่ม reset counter ใหม่ แล้วก็เริ่มจับใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนโค้ดก็จะประมาณนี้ อันนี้จะถือว่าก็ไม่มีที่เว็บไหนที่ผมเจอที่เขาอธิบายได้ละเอียดแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่เจอแต่ว่าผมก็ได้ศึกษาได้ดูค้นคว้าแล้วก็ได้ทดลองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลองไล่โค้ดดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ลองศึกษาดูก่อนว่ามันเป็นการทำงานเป็นไปตามที่ที่ผมทำให้ดูไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์จริงกันนะครับ เราจะไปดูอุปกรณ์จริงกันว่า ในอุปกรณ์จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ในอุปกรณ์จริงนะครับ ก็ดูสักนิดหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวบอร์ด Uno นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีตัวแผงแผงตรงนี้อยู่แล้ว แผงตรงนี้ก็ใส่ใส่สายสี่เส้นพอดีนะครับ ตรงนี้ผมก็เขามีรูให้แต่ว่าผมเอาขาตัวก้างปลามาเชื่อมเองนะครับ ตรงนี้จะจะมีให้เลยนะจะเป็น เอส ซี แอล เอส ดี เอ ห้าโวลต์ แล้วก็ ground นะครับ นี่จะเป็น ห้าโวลต์กับ ground แล้วก็สายตัวนี้จะเป็น ดี สอง นี่จะเป็น ไอ อาร์ นะครับ ลองดูค่าเซ็นเซอร์นะฮะ ลองดูนะ อาจจะมองยากสักนิดหนึ่งต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นที่ตัวกล้องไม่ชัดนะครับ ลองดูนะ ถ้าผมเอานิ้วแปะตรงนี้นะ จะเป็นศูนย์ก็คือ detect เจอนะฮะสังเกตไฟสีเขียวตรงนี้นะฮะ สีเขียวตัวบน ถ้าเกิดว่าเอาวัตถุออกนะครับ ก็จะ detect ไม่เจอนะครับ ก็จะ detect ไม่เจอ อ่าเห็นไหมอันนี้คือผมขยับนิ้วมันก็จะ detect detect แล้วมันก็จะคำนวณเป็น หนึ่ง วินาทีแล้วมาคูณกับ หกสิบ นะครับ คูณกับหกสิบ ตัวนี้จะเป็นรอบต่อวินาทีนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเราทำนิ้วเป็นใบพัดนะ สาม สามใบใช่ไหมฮะ ทำนิ้วเป็นใบพัดสามใบแบบนี้นะ แล้วก็อย่างนี้นะครับ คำนวณ มันก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ ลักษณะการทำงานจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ตัวพัดลมนะครับ เดี๋ยวลองลองดูว่าจะเห็นไหมนะครับ พัดลมปกติพัดลมตัวนี้มันจะมีสี่ใบ เราต้องแก้ค่าตัวนี้เป็นสี่นะ ถ้าพัดลมบ้านจะมีสามใบนะครับ ลองดูตรงนี้เรา detect detect ถ้า detect ตัว ไอ อาร์ sensor ถ้าไป detect เจอตัวซี่ ซี่ของเขาเนี่ย เขาจะคิดว่าเป็นพัดลมนะครับ แต่จริงๆแล้วพัดลมยังไม่ได้หมุนใช่ไหมฮะ ถ้าเข้าไป detect ซี่ตัวนี้ เขาจะคล้ายๆว่าเขาจะเจอ เขาจะคิดว่าเป็นใบพัดแล้วเขาจะไปคูณไปคูณเป็นรอบต่อนาที เพราะฉะนั้นถ้าวัดให้ชัวร์ๆนะครับ ตรงนี้ถ้าพัดลมไม่มีตะแกรงก็จะชัวร์จะดีมาก ไม่มีตะแกรงบัง เพราะว่าไม่ให้ไม่ให้ตัว ไอ อาร์ sensor เนี่ยยิงเข้าไปโดนตะแกรง ถ้ายิงเข้าไปโดนตะแกรงก็เขาจะคิดว่ามันเป็นพัดลมหมุน แต่จริงๆพัดลมเรายังไม่ได้ทำงานนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ดู พัดลมยังไม่ได้ทำงานนะครับ พอดีผมไม่มีพัดลมที่มันเป็นแบบนั้น เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ให้มันเป็นศูนย์ก่อนนะครับ ให้เป็นศูนย์อ่ะ ผมก็กด อ่า นะครับ รอบมันก็จะประมาณนี้ ให้สังเกตไฟสีเขียวๆนะครับ ไฟสีเขียวๆต้องทำงาน ถ้าไฟสีเขียวๆทำงานนั่นคือตัวนับ ตัวฟังก์ชันอินฟราเรดจะ detect เจอ แล้วก็ตัวเคาน์เตอร์จะทำงานนะครับ
อืม อืม
โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลอง ลองนำไปศึกษาดูนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมก็จะ อยู่ที่เว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็ ตัวฟังก์ชัน interrupt เข้าไปดูสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเว็บภาษาไทยนะครับ เขาจะใช้บอร์ดตัว คนละรุ่นกับเรา เขาไม่ได้ใช้นาโนนี่จะเป็น อี เอส พี จะเป็นตัว Node เอ็ม ซี ยู นะครับ แต่ว่า มีคำอธิบายฟังก์ชันไหมไม่มีนะฮะ ก็ลองดูสำหรับคนที่ ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ รายละเอียดในการใช้งานนะครับ หรือว่าเราจะใช้โค้ดตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะโค้ดตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดช่วยกด Subscribe ไว้ด้วยสำหรับคนที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ
สวัสดีทุกท่านครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ